สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแหม่มค่ะ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง present simple tense and adverb of frequency ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ ซึ่งจะมีหลักการใช้อย่างไร เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนความหมายของ present simple tense กันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า present simple tense คืออะไร present simple tense นั้นก็คือประโยคที่แสดงการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นปัจจุบันนะคะ เกิดขึ้นเป็นประจำ หรือสิ่งที่เป็นความจริงที่เด็กๆพบเห็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้ adverb of frequency ก็คือคำวิเศษที่บอกความถี่ ซึ่งบอกความบ่อยครั้งของเหตุการณ์ หรือการกระทำที่เกิดขึ้นนั้น มาใช้ในรูปแบบ present simple tense ด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทบทวน adverb of frequency คำวิเศษที่ใช้บอกความถี่ของการกระทำที่จะนำไปใช้ในประโยค present simple tense กันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มคะ ค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกกลุ่มที่ 1 เลยจะเป็นกลุ่มที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ของการกระทำนะคะ ซึ่งเป็นความถี่ที่ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะคะ ซึ่งจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ คำแรกเลยก็คือคำว่า always always แปลว่าสม่ำเสมอค่ะ เปอร์เซ็นต์ของการกระทำก็คือ 100%เลย คือทำทุกวันทำทุกสัปดาห์เลยนะคะ ต่อไปคำนี้ก็คือคำว่า usually usually แปลว่า โดยปกติหรือเป็นประจำ ก็จะทำประมาณ 80-90%นั่นเอง ไม่ได้ทำทุกวันนะคะคำต่อไปคือคำว่า often often แปลว่าบ่อยๆ ค่ะ การกระทำนั้นทำประมาณ 60-70%นะคะ ต่อไป sometimes sometimes แปลว่า บางครั้งค่ะ บางครั้งนี้จะทำประมาณแค่ 50%นะคะคำต่อไปคือ hardly ever hardly ever แปลว่าแทบจะไม่เลยนะคะ การกระทำนี้ประมาณ 5%นะคะ ต่อไปคำว่า never never แปลว่าไม่เคยเลยนะคะ การกระทำนี้ไม่เคยทำเลยก็คือ 0%นั่นเองค่ะสำหรับกลุ่มคำวิเศษบอกความถี่กลุ่มนี้นะคะ ทั้ง always usually often sometimes hardly ever แล้วก็ never เราจะนำไปวางไว้หน้าคำกริยาหรือ main verb นั่นเองนะคะ เด็กๆมาดู adverb of frequency คำวิเศษบอกความถี่ กลุ่มที่ 2 ค่ะ ซึ่งจะมีดังต่อไปนี้นะคะคำแรกเลยคือ every day every day แปลว่าทุกๆวันค่ะ once a week once a week แปลว่าหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ twice a month แปลว่าสองครั้งต่อเดือน three times a year แปลว่า 3 ครั้งต่อปีนะคะ เด็กๆสามารถใช้คำว่า every แปลว่าทุกๆ once แปลว่า 1 ครั้ง twice แปลว่า 2 ครั้ง three times แปลว่า 3 ครั้ง แต่ถ้าเด็กๆจะบอกว่า 4 ครั้ง เด็กๆใส่คำว่า four times 5 ครั้งก็คือ five times นะคะ แล้วเด็กๆสามารถไปเปลี่ยนคำนามที่อยู่ด้านหลัง ถ้าเด็กๆอยากจะบอกว่าต่อวัน เด็กๆก็ใส่คำว่า day ต่อสัปดาห์ใส่คำว่า week ต่อเดือนใส่คำว่า month ต่อปีใส่คำว่า year นะคะ ซึ่ง adverb of frequency กลุ่มที่ 2 นี้ ส่วนใหญ่เราจะนำไปวางไว้ท้ายของประโยคนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้หลักการใช้ present simple tense and adverb of frequency ในรูปประโยคปฏิเสธกันนะคะ สำหรับโครงสร้างของประโยคปฏิเสธการใช้ adverb of frequency คำวิเศษ บอกความถี่ของการกระทำกลุ่มที่ 1 นะคะ ในรูป present simple tense จะมีรูปแบบของโครงสร้างประโยคดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนแรกของประโยคจะมีประธานนะคะ ถ้าประธานนั้นเป็น I you we they หรือคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะตามด้วยรูปปฏิเสธคือ do not หรือ don't นะคะ don't เป็นรูปย่อส่วน do not เป็นรูปเต็มนะคะ แต่ถ้าประธานนั้นเป็น he she it หรือคำนามที่เป็นเอกพจน์ ก็จะตามด้วยรูปปฏิเสธคือ does not หรือ doesn't doesn't เป็นรูปย่อส่วน does not เป็นรูปเต็มนะคะ ตามด้วย adverb of frequency ก็คือ กลุ่มที่ 1 เช่น always usually often sometimes นะคะ ตามด้วยกริยาฐาน กริยาฐานคือกริยาช่องที่ 1 ซึ่งไม่เติม s หรือ es นะคะ ตามด้วยกรรมหรือส่วนขยายนะคะ จบประโยคด้วยจุด full stop นะคะ ตัวอย่างประโยคปฏิเสธการใช้ adverb of frequency ในรูปประโยค present simple tense นะคะ จะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพเด็กผู้หญิงล้างจานนะคะ คุณครูให้ภาพกากบาทมา ซึ่งจะแต่งในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ ซึ่งกำหนดประธานคือ I มาค่ะ ความถี่ของการกระทำคือ always always แปลว่าสม่ำเสมออยู่ในกลุ่มที่ 1 นะคะ ซึ่งเราจะสามารถแต่งประโยคได้ดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนแรกของประโยคเลยค่ะ เราก็จะต้องเป็นประธาน ประธานคือ I ค่ะ หลังประธานก็จะเป็นรูปปฏิเสธ ซึ่งเราจะเลือกใช้ระหว่าง don't หรือ doesn't ซึ่งเด็กๆสามารถใช้รูปย่อคือ don't รูปเต็มคือ do not หรือ doesn't คือรูปย่อ หรือ does not คือรูปเต็ม เพราะฉะนั้นเด็กๆไปดูที่ประธาน ถ้าประธานเป็น I รูปปฏิเสธก็คือใช้อะไรคะ เราจะใช้ don't นะคะ คุณครูจะใช้รูปย่อนะคะ เด็กๆสามารถใช้ได้ทั้งรูปเต็มหรือรูปย่อได้นะคะ แต่คุณครูใช้รูปย่อค่ะ คือ don't ตามด้วยค่ะ ตำแหน่งหลัง don't ก็คือ always เป็นความถี่ของการกระทำ กระทำก็คือ wash the dishes แปลว่าล้างจานค่ะ เด็กๆสังเกตคำว่า wash นะคะ wash ตัวนี้เป็นการกระทำแปลว่าล้างค่ะ คำว่าล้าง wash เป็นกริยาฐานค่ะ ซึ่งไม่เติม s หรือ es เลยนะคะ เมื่ออยู่ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วตามด้วยส่วนขยายคือ the dishes เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะได้ว่า I don't always wash the dishes แปลว่าฉันไม่ได้ล้างจานอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะคะ มาดูภาพที่2ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเด็กผู้ชายคนนี้เก็บที่นอน ประธานคือ he ค่ะ ความถี่ของการกระทำคือ usually ประโยคที่ได้ก็จะได้ดังต่อไปนี้ค่ะ เด็กๆลองฝึกคิดแต่งประโยคด้วยนะคะ ส่วนแรกประธานคือ he ตามด้วยรูปแบบประโยคปฏิเสธรูปย่อนะคะ ระหว่าง don't กับ doesn't เด็กๆเลือกคำไหนดีคะ เราจะใช้ doesn't ค่ะ เพราะประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เราจะตามด้วยรูปปฏิเสธคือ doesn't ตามด้วยเมื่อมี adverb of frequency กลุ่มที่ 1 สามารถตามหลังรูปปฏิเสธได้เลยคือคำว่า usually ตามด้วยการกระทำก็คือเก็บที่นอน เราใช้คำว่า make his bed นะคะ แปลว่าเก็บที่นอนของเขา เพราะประธานเป็น he เราสามารถแสดงความเป็นเจ้าของ his ได้เลยนะคะ เด็กๆดูคำว่า make make แปลว่าทำหรือเก็บนั่นเอง เราจะไม่เติม s เห็นไหมคะ ไม่เติม s หรือ es เลย เป็นกริยาฐาน เมื่ออยู่ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะได้ว่า He doesn't usually make his bed แปลว่า โดยปกติแล้ว เขาไม่ได้เก็บที่นอนของเขาเป็นประจำนะคะ ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 3 กันค่ะ ภาพนี้ก็คือเป็นเด็กสองคนนี้ใช้ประธานคือ they ค่ะ sometimes เป็นความถี่ของการกระทำแปลว่าบางครั้งนะคะ พวกเขาไม่ได้ทำความสะอาดห้องเป็นบางครั้ง ประโยคที่ได้ก็จะได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ประธานคือ they ตามด้วยรูปปฏิเสธคือ don't หรือ doesn't ดีคะ เราก็จะใส่คำว่า don't เพราะว่า they เป็นพหูพจน์แปลว่าพวกเขาหลายคนใช้ don't นะคะ ตามด้วยความถี่ของการกระทำคือ sometimes นะคะ ตามด้วยการกระทำก็คือ clean the room นะคะ clean ไม่เติม s หรือ es เลยเมื่ออยู่ในรูปประโยคปฏิเสธ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า they don't sometimes clean the room แปลว่าพวกเขาไม่ได้ทำความสะอาดห้องเป็นบางครั้งนะคะ โครงสร้างของประโยคปฏิเสธอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการใช้ adverb of frequency กลุ่มที่ 2 นะคะ ในรูปประโยค present simple tense ซึ่งเราจะมีโครงสร้างดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนแรกของประโยคก็จะเป็นประธานนะคะ ถ้าประธานนั้นเป็น I you we they หรือนามที่เป็นพหูพจน์ก็จะตามด้วยรูปปฏิเสธคือ do not รูปเต็ม หรือ don't รูปย่อ แต่ถ้าประธานนั้นเป็น he she it หรือนามเอกพจน์นะคะ เราก็จะตามด้วยรูปปฏิเสธคือ does not รูปเต็ม หรือ doesn't รูปย่อนะคะ แล้วตามด้วยกริยาฐานคือกริยาที่ไม่เติม s หรือ es นะคะ ตามด้วยกรรมหรือส่วนขยาย ส่วน adverb of frequency กลุ่มที่ 2 เราจะวางไว้ท้ายสุดของประโยคเลยนะคะ เช่นคำว่า every day once a week twice a month หรือ three times a year นะคะจบประโยคด้วยจุด full stop นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูตัวอย่างของประโยคการใช้ adverb of frequency กลุ่มที่ 2 ในรูปประโยคปฏิเสธกันนะคะ ตัวอย่างประโยคปฏิเสธการใช้ adverb of frequency กลุ่มที่ 2 นะคะ ในรูปประโยค present simple tense นะคะ เด็กๆดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้สองคนนี้ซักผ้าใช่ไหมคะ คือการกระทำคุณครูให้ประธานคือ we ค่ะ adverb of frequency กลุ่มที่ 2 คือ every day แปลว่าทุกๆวันนะคะ ประโยคที่ได้ตำแหน่งแรกเลยคือประธานคุณครูใส่ we ค่ะ เมื่ออยู่ในรูปประโยคปฏิเสธเราใช้ don't หรือ doesn't เข้ามาเป็นรูปปฏิเสธดีคะค่ะ เราจะใช้ don't เพราะว่า we แปลว่าพวกเรามีหลายคนค่ะ แล้วตามด้วยการกระทำคือ do laundry นะคะ แปลว่าซักผ้านะคะ เราจะใส่การกระทำคือ verb do ที่ไม่เติม s หรือ es เป็นกริยาฐานหลังรูปปฏิเสธนะคะ ตามด้วยส่วนขยายคือ laundry นะคะ แล้วเราใส่ adverb of frequency กลุ่มที่ 2 คือ every day ลงท้ายประโยคเลยนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า We don't do laundry every day หมายถึงว่าพวกเราไม่ได้ซักผ้าทุกวันนะคะ มาดูภาพที่ 2 ค่ะ ประธานคือ he ค่ะ การกระทำคือกวาดพื้นนะคะ เราให้เครื่องหมายกากบาทนะคะ กากบาทคือต้องแต่งในรูปประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ ความถี่ของการกระทำคือ once a week ประโยคที่ได้ he เป็นประธานค่ะ รูปปฏิเสธก็คือใช้ don't หรือ doesn't นี่คะ เราจะใช้ doesn't เพราะว่า he เป็นเอกพจน์นะคะ ตามด้วย sweep the floor เป็นการกระทำ เราใส่คำว่า sweep เป็นกริยาฐานซึ่งไม่เติม s หรือ es เมื่ออยู่ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ ลงท้ายประโยคเป็น once a week แปลว่า 1 ครั้งต่อสัปดาห์เป็น adverb of frequency กลุ่มที่ 2 นะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า He doesn't sweep the floor once a week หมายถึงว่าเขาไม่ได้กวาดพื้น 1 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ภาพต่อไปนะคะเป็นภาพเด็กๆเล่นฟุตบอลอยู่นะคะ คุณครูให้ประธานคือ the children นะคะ ความถี่ของการกระทำก็คือ twice a month นะคะ หมายถึงว่า 2 ครั้งต่อเดือนค่ะ ประโยคที่จะได้มีดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนแรกของประโยคก็คือประธานค่ะ ประธานคือ the children นะคะ The children แปลว่าเด็กๆหลายคนเมื่อทำอยู่ในรูปประโยคปฏิเสธ เด็กๆจะใช้ don't หรือ doesn't ดีคะ ค่ะ เราจะใช้ don't นะคะ ใช้ don't เพราะว่าประธาน the children มีหลายคน เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ ตามด้วยการกระทำในภาพนี้ก็คือ play football แปลว่าเล่นฟุตบอล เราจะใช้ play เป็นคำกริยาฐานนะคะ ซึ่งไม่เติม s หรือ es เมื่ออยู่ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ ตามด้วยส่วนขยายคือ football ลงท้ายประโยคก็คือ twice a month แปลว่า 2 ครั้งต่อเดือนนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า The children don't play football twice a month นะคะ หมายถึงเด็กๆไม่ได้เล่นฟุตบอล 2 ครั้งต่อเดือนนะคะ ต่อไป don't forget ข้อควรจำนะคะ การใช้ adverb of frequency อีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือคำว่า seldom แปลว่าไม่บ่อย rarely น้อยครั้งนัก แล้วก็ hardly ever แปลว่าแทบจะไม่เลย แล้วก็ never แปลว่าไม่เคย ซึ่ง adverb of frequency กลุ่มนี้นะคะ จะเป็นคำที่มีความหมายเชิงปฏิเสธอยู่แล้ว เราจะไม่ใช้ในรูปประโยคปฏิเสธ คือการใช้ don't หรือ doesn't เข้ามาใช้ในประโยคนั่นเอง เราจะใช้ อยู่ในรูปประโยคบอกเล่านะคะ เด็กมาดูตัวอย่างของประโยคปฏิเสธกันนะคะ ภาพนี้เป็นภาพเด็กสองคนนี้คือ Nan and Dan นะคะ ความถี่ของการกระทำคือ never แปลว่าไม่เคยค่ะ เมื่อทำเป็นประโยคปฏิเสธได้ดังนี้ค่ะ ประธานคือ Nan and Dan เราสามารถใส่ adverb of frequency ตามหลังคือคำว่า never ได้เลยค่ะ แปลว่าไม่เคย เราจะไม่ใช้ในรูปปฏิเสธคือใช้ don't หรือ doesn't มาไว้ด้านหน้าของ never นะคะ เราใช้ never ได้เลยนะคะ เพราะว่า never มีความหมายเชิงปฏิเสธแปลว่าไม่เคยนะคะ แล้วค่อยตามด้วยการกระทำก็คือ go to Japan แปลว่าไปประเทศญี่ปุ่น ประโยคนี้ก็จะได้ว่า Nan and Dan never go to Japan หมายถึงว่าแนนและแดนไม่เคยไปประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เราจะทำให้อยู่ในรูปประโยคบอกเล่านะคะ แต่ความหมายเชิงปฏิเสธนะคะ ภาพนี้ก็คือ Jane hardly ever เป็นความถี่ของการกระทำแปลว่าแทบจะไม่เลย เป็นความหมายเชิงปฏิเสธเช่นเดียวกัน ประโยคที่ได้ก็จะได้ดังนี้ค่ะ Jane ตามด้วย hardly ever ตามด้วยการกระทำคือ rides a bicycle นะคะ แปลว่าเจนแทบจะไม่เคยขี่รถจักรยานเลย ข้อควรสังเกตก็คือการใช้ hardly ever ก็คือมีความหมายเชิงปฏิเสธอยู่แล้ว เราจะไม่ใส่ don't หรือ doesn't ไว้ข้างหน้าเมื่ออยู่ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ แต่เด็กๆสังเกตคำว่า rides เติม s เพราะว่ารูปแบบนี้เราอยู่ในรูปแบบประโยคบอกเล่านะคะ เราจะต้องเติม s ตามประธานนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ verb จะต้องเติม s หรือ es นะคะ เมื่ออยู่ในรูปประโยคบอกเล่านะคะ แต่ประโยคนี้มีความหมายเชิงประโยคปฏิเสธ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ เราจะไม่ใส่ don't หรือ doesn't นั่นเองนะคะ เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 97 ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดการบ้านนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดไม่มีหนังสือ English Exercise นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมที่ครูแนบไว้ให้มาทำแบบฝึกหัดพร้อมกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 14 ค่ะ จะให้นักเรียนเปลี่ยนประโยคต่อไปนี้ ให้อยู่ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดข้อที่ 1 พร้อมกันเลยนะคะ ประโยคข้อที่ 1 ให้มาว่า I always make my bed.
หมายถึงว่าฉันเก็บที่นอนของฉันอย่างสม่ำเสมอทุกวัน ข้อนี้จะให้ความถี่ของการกระทำคือคำว่า always นะคะ เป็นกลุ่มที่ 1 มา เมื่อทำเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะนำ don't หรือ doesn't เข้ามาใช้ในประโยคปฏิเสธนะคะ เราครูจะยกตัวอย่างเป็นรูปย่อมาก็คือ don't กับ doesn't นะคะ don't ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ส่วน doesn't ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ เด็กๆทราบไหมคะว่าในรูปประโยคปฏิเสธ เราจะใช้ don't กับ doesn't ไปวางตำแหน่งไหนในประโยคดีคะ ค่ะ เราจะนำไปวางไว้หลังประธาน แต่ต้องอยู่หน้า adverb of frequency กลุ่มที่ 1 นะคะ ซึ่งประโยคก็จะได้ดังนี้ค่ะ I ตามด้วย don't หรือ doesn't ดีคะเด็กๆ ค่ะ เราจะตามด้วย don't. I don't always make my bed นะคะ หลัง don't จะเป็นความถี่ของการกระทำกลุ่มที่ 1 ตามด้วย make make ในประโยคที่ให้มาก็คือ make เป็นกริยาฐานอยู่แล้ว เราก็สามารถใช้กริยาฐานคือ make ได้เลยค่ะ แล้วค่อยตามด้วย my bed เป็นส่วนขยาย ประโยคนี้หมายความว่าฉันไม่ได้เก็บที่นอนอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นรูปแบบเดียวกัน คือเราใช้ adverb of frequency กลุ่มที่ 1 เช่นเดียวกัน คือข้อ 2 เป็น often แปลว่าบ่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ลองกลับไปฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปเด็กๆ มาทำข้อที่ 3 ไปพร้อมกันค่ะ ข้อที่ 3 เป็นอีกหนึ่งรูปแบบประโยคที่เป็นตัวอย่าง แต่เด็กๆทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ประโยคที่ให้มาก็คือ Tom cleans a room once a week หมายถึงว่าทอมทำความสะอาดห้องหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ข้อนี้เราจะใช้ once a week เป็น adverb of frequency กลุ่มที่ 2 นะคะ เมื่อทำเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะใช้ don't หรือ doesn't ซึ่งเป็นรูปย่อมาใช้ในประโยค ซึ่งเราจะนำไปวางไว้ตำแหน่งไหนดีคะเด็กๆ ในประโยค เราก็จะวางไว้หลังประธานเช่นเดียวกับกลุ่มที่ 1 เลยค่ะ แต่หลังประธานของกลุ่มที่ 2 นี้จะเป็นกริยานะคะ ส่วน adverb กลุ่มที่ 2 จะวางไว้ท้ายประโยค ประโยคก็จะได้ดังนี้ค่ะ Tom เป็นประธานตามด้วย don't หรือ doesn't ดีคะ เราก็จะใช้ doesn't เพราะประโยคนี้ประธานเป็นเอกพจน์นั่นเองค่ะ แล้วตามด้วยกริยา กริยาที่ให้มาคือ cleans เติม s นะคะ เมื่อทำในรูปประโยคปฏิเสธ จะต้องทำเป็นกริยาฐานก็คือไม่เติมอะไรทั้งสิ้น เด็กๆต้องตัด s ออกไปนะคะ เมื่ออยู่ในรูปประโยคปฏิเสธก็จะได้คำว่า clean นะคะ เป็น doesn't clean ตามด้วยส่วนขยายคือ a room ลงท้ายประโยคคือ once a week เป็น Adverb of frequency กลุ่มที่ 2 นั่นเอง ประโยคนี้ก็จะได้ว่า Tom doesn't clean a room once a week หมายถึงว่า ทอมไม่ได้ทำความสะอาดห้องหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของประโยค แต่การวางรูปแบบปฏิเสธ เราวางไว้หลังประธานเช่นเดียวกัน แต่รูปแบบที่ 2 นี้เราจะตามด้วยกริยาฐานนะคะ แล้วก็ adverb of frequency อยู่ท้ายประโยคเลยนะคะ เราทำไปแล้วคือข้อ 1 กับข้อ 3 นะคะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 4 และข้อ 5 เด็กๆต้องกลับไปทำด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ทำประโยคได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 97 แบบฝึกหัดที่ 14 นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จแล้ว ส่งตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดได้เลยค่ะ เด็กๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 88 และในใบความรู้รหัส 233 นะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูแหม่มก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ Goodbye ค่ะเด็กๆ